วันนี้จะชวนมาทำ Red Velvet Cake สีแดงสดบีบครีมเป็นรูปดอกกุหลาบกันค่ะ เนื้อเค้กที่ได้วันนี้ก็คือเนียนนุ่มฟูเป็นกำมะหยี่แบบนี้เลยค่ะ วัตถุดิบหลักในวันนี้เราใช้แป้งเค้กตราระฆังเป็นแป้งสาลีคุณภาพสูงที่จะช่วยให้เนื้อเค้กของเรานุ่มเบาเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกจะทำ buttermilk ไว้ก่อนค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงในนมสดแล้วก็พักทิ้งไว้ สามสิบ นาที ตีเนยกับน้ำตาลจนน้ำตาลทรายละลายดี แล้วก็เนยมีความขึ้นฟูจนเป็นครีมขาว ใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วตีผสมให้เข้ากัน ตามด้วยใส่กลิ่นวานิลาและน้ำมันพืชลงไปแล้วตีผสมให้เข้ากันอีกครั้ง buttermilk ที่เราทำพักไว้ สามสิบ นาทีตั้งแต่ช่วงแรกตอนนี้นมก็จะมีความข้นขึ้น เทใส่ได้เลยค่ะ ร่อนแป้งเค้ก ผงฟู เบกกิ้งโซดา และผงโกโก้ลงไป ตีผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดี และที่จะขาดไม่ได้เลยสำหรับ Red Velvet ก็ต้องสีผสมอาหารสีแดง เค้กของเราจะได้มีสีแดงสด ตีให้ส่วนผสมทุกอย่างขึ้นฟูแล้วก็เข้ากันดี เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเทใส่ถาดอบ ปาดให้เรียบ เคาะพิมพ์ไล่ฟองอากาศสัก สองสาม ที แล้วก็เอาเข้าอบได้เลยค่ะ ใช้พิมพ์วงกลมมากดลงไปเอาไว้ประกอบเป็นส่วนของตัวเค้ก เอาเศษเค้กที่เหลือมาขยี้กับตะแกรงเอาไว้ตกแต่งเค้ก ต่อไปมาทำส่วนของครีมกันค่ะ ตีครีมชีสอุณหภูมิห้องให้ได้เนื้อเนียน เริ่มใส่เนยลงไปแล้วก็ตีครีมชีสกับเนยให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปแล้วก็ตีทุกอย่างให้ได้เนื้อที่เนียนดี เอาครีมที่ได้มาใส่ถุงบีบแล้วก็บีบตกแต่งเค้กตามชอบได้เลยค่ะ ของเราใช้หัวบีบเบอร์ สอง ดี บีบเป็นดอกกุหลาบ วางเค้กชั้นที่สองลงไป บีบครีมตกแต่งด้านบน โรยด้วยผงเค้กสีแดงอีกเล็กน้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ และวันนี้สามารถหาซื้อแป้งเค้กตราระฆังมาทำขนมได้ง่ายๆที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ